พระคาถาเสี่ยงโชค พระคาถาเสี่ยงโชคบทนี้เป็นพระคาถาที่สำคัญมาก เป็นพระคาถาในการเสี่ยงโชคทุกชนิด ท่านว่าจะทำอะไรทุกอย่างหรือในการพนันขันต่อก็ตาม ให้ใช้พระคาถาบทนี้ก่อนจึงจะไป หรือแม้แต่จะไปซื้อลอตเตอรี่ ให้สวดภาวนาพระคาถาแล้วหยิบขึ้นมา หากมีจิตใจแน่วแน่จะเป็นผลแก่ตัวเอง ให้สวดภาวนาพระคาถานี้เจ็ดจบ จึงจะมีอิทธิคุณดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังปุริยสังมหาปุริยสังจักกวัติยสังมหาจักกวัติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณะยสังสัพพโลกาธิปติญาณยสังสัพพโลกะจ ริยญาณยสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวะจะเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยทีทังหุลูหุลู